สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ kratae นะคะ วันนี้ kratae จะพาลูกค้านะคะ มาชมกับการรีวิวรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Ranger XL Plus นะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 663,000 บาทค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าทรง Raptor นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ มีคำว่า Ford FORD นะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มมิติของรถของตอนหน้ารถก็คือเป็น ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะลูกค้า มาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ รับกับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะคะ เป็นยางของ Maxxis นะคะ ตัวนี้ 265/70 ค่ะลูกค้า ด้านข้างค่ะ ด้านข้างก็เพิ่มตัวนี้นะคะ ป้องกันเป็นรอยนะคะ ก็เป็นครอบเบ้ามือเปิดค่ะ ลูกค้าสีดำด้านเช่นกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ก็สีดำด้านเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพิ่มลายสาดโคนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาเป็นลายแบบไหนนะคะ อันนี้ลูกค้าเน้นแบบว่า แบบคือแต่งไม่เยอะนะคะ แบบว่าสาดโคนแค่ด้านท้ายนะคะ ด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังตัวนี้ เป็นข้อไฟท้ายนะคะ สีดำด้านเหมือนกันค่ะ มาพร้อมกับเบ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้ครอบเป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นดาบท้ายนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ ด้านข้างก็เหมือนฝั่งนู้นเนาะลูกค้า มีข้อไฟ ซุ้มล้อแล้วก็แม็ก ขอบ 16 นะคะ ก็คันนี้ไม่อยากจะบอกกระซิบเลยค่ะ ออกรถเพียง 8,900 นะคะสำหรับคลิปหน้า kratae จะมารีวิวรถแบบไหนสามารถติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ